นี่และตัวเป็นๆหน,นีก่อนเร็วก่อนท uh ี่ผีแม่ชีจะตามเรามาฮ่าไปอะลาอปาเอาไงดีเสี่ยเราช่วยกันสวดมนต์เผื่อจะไล่ผีแม่ชีไปได้ม่ได้อะล่าผีแม่ชีเป็นผีสลังถ้าเราสวดมนต์ก็ไม่ได้ผลแล้วสิเอาจังใดจริงไหม ของคุณปีเตอร์นี่โรเบิร์ตปีเตอร์แคนยอนแมนบารมนยูในนั้นมีไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากโบสถ์ถูกมันสามารถปราบผีแม่ชีได้ถูกแล้วอัวก็เก็บไว้ในห้องเก็บของชั้นใต้ดินอา่าเราลงไปเอาของชั้นใต้ดินกันได้ไป พวกลืมอไปกันทั้งสองคนแล้วใครจะอยู่อารละขาอ้วจริงด้วยค่ะเสีย่ยเราลืมไปพวกลืมอสองคนเป่ายิงฉุบกันใครแพ้ลงไปชั้นใต้ดินกลับเราค่ะเสีย่ยยันยิงยาวไปกระเป๋ายิงฉุบลืมอไปเลยอปาปาโชคดีนะ Jangan lupa Tukar! share dan subscribe Terima kasih Ya Allah, <laughs> apa kata Terima kasih kerana menonton Terima Meu Deus do